อันนี้ผลไม้กินได้หรือเปล่า เดี๋ยวติ๋มจะลองถามพ่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เห็นดอกเพิ่นอันงามดีต่ออแต่แอะ ติ๋มกระบหูเนาะพี่น้อง เนี่ยค่ะ หลายหลายเลยจ้ะ บวกกับอัน ผลไม้ธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวติ๋มจะพามาเก็บนี่ กับพ่อแล้วพี่น้อง อุ้ย หาเดือกกระถิมมันงามๆพี่น้องเอ้ย เอาดอกมันนำ พี่น้อง พี่น้อง โอ้ย อุ้ยใส่ละกล่องกันเลย หลายหลายพี่น้องเมื่อเก็บข้าวเดียว ไปพ่อก่อนนะพี่น้องเนาะ ไปเมื่อทำความสะอาดอยู่บ้าน น้อง ติ๋มออกจากป่า ผักหอมมากพี่น้องจ๋าติ๋มลงทะเล เบิ่งพี่น้องมันนี่เป็นผักอีหยังนี่พี่น้องงามงาม งามพี่ดีพี่น้อง นี่พี่น้อง ห้อง ห้องผักติ๋ว กำลังอ่อนๆเลยพี่น้องนี่ผักติ๋ว พี่น้องโอ้ย บ่ได้ใส่เกลืออันใส่ผ้าใบมาพี่น้องเลย ก่อน น้ำน้ำลงพี่น้องหรือว่าน้ำจะเริ่มขึ้นแล้วว่าโหเดี๋ยวติ๋มต้องถามพ่อใหญ่ก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่นี่พี่น้องผักติ๋วอ่อนๆเลยพี่น้องนี่ โอ้ย เดี๋ยวก่อน อันถ้าพ่อใหญ่ได้ปลาเดี๋ยวติ๋มจิมาเก็บอยู่แหละ นี่พี่น้องเอาพ่อท่านเก็บพี่น้อง ถ้าเพิ่นไปตกปลาเขานะเนาะติ๋มจะมาล่องอัน ต้มอันนี้ให้เพิ่นซิมเบิ้งยังสินะพี่น้องว่า เพราะว่าพ่อใหญ่เราเราเราเป็นคนกินยากแน่จังน้อยยังสินะพี่น้อง สิลองชิมมาผักบ้านเพิ่น สามารถเฮ็ดหยังได้แน่จังสินะพี่น้องแม่นบ่ล่ะค่ะเดี๋ยวจิมจะเอาไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะนี่ เดี๋ยวจิมจะลงมาเก็บ นี่พี่น้องแม่นเบิดได้จ้ะผักติ๋ว ผักติ้วฝรั่ง บ่ท่านเก็บนะพี่น้องเนาะแต่ติ๋มถึงนี่งามแห้ง จะว่า เดี๋ยวดบเด็ดก่อนเด้อจ้ะ เด็ดดมก่อนเด้อจ้ะงามงาม กินแต่คล้ายๆผักชีล้อมอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าหูว่ากินได้บ่ได้ ว้าแปลกพี่น้องหอมคือกันกับที่ติ๋มอัน อ่า อันถ่ายคลิปก่อนนี่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติ๋มต้องถามผู้ลูกกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เบิ่ง มองนี่นี่กอนี่แห้งงามพี่น้อง สมางามแต่พี่น้องเบิ้ง เบิ้งพี่น้องเบิ้ง เบิ้งพี่น้อง โอ้ย บ่มีคำสิบอกพี่น้อง แต่ติ๋มกับบ่หูจักผัก โอ้ยน้ำทะเล เหยียบเพิ่นพี่น้อง เบิ่งใบอ่อนๆ ยอดอ่อนๆพี่น้องเลย นี่พี่น้อง แต่ก็หอมคือผักชีล้อมเลยพี่น้องจ้า แต่ใบมันจะมาเป็นอย่างสิ มันแมนบ่ล่ะหึพี่น้อง เบิ้ง เบิ้งพี่น้อง กำลังอ่อนๆเลยจ้ะ อวบมาก ผักติ๋ว โอ้ยติ๋มจะมาบ่หูจักเนาะเบิ้งพี่น้อง ให้ติ๋มพายางเบิ้ง พี่น้อง <laughs> อันนี้อันนี้ชีว่าหูว่ากินไหนโอ้เบิ้งเบิ้งอันนี้อยู่ลุ่ม ริมทะเลค่ะพี่น้องนี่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 พี่น้อง นี่ต้นหอมพี่น้องจ๋า ต้นหอมนี่พี่น้องเบิ้งเบิ้งเดี๋ยวดิอดบ่ได้อีกแล้วเบิ้งพี่น้องเบิ้ง นี่พี่น้อง พี่น้องเบิ้ง อุ้ย อุ้ย พี่น้องจ๋า เบิ้งพี่น้อง เบิ้งพี่น้อง พ่อพ่อเนาะพี่น้องเนาะ เบิ้ง งามงาม แมนเบิร์ดได้จ้ะพี่น้องจ๋าเนี่ย ฮะพี่น้อง กำลังลอก เฮ้ย ติ่มนี่ก็ได้ อดบ่ได้คือเก่า <laughs> เดี๋ยวพ่อใหญ่จีหายเก็บมาอย่างไรแล้วสิวะ เจ้าจีกินเบิดจีบ่ละวะเลย พ่อใหญ่ เราบอกคือคนอื่นเลยจ้ะ <laughs> <laughs> พ่อเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อ่อนซ่อนเนาะจ้ะ ติ๋มก็อยากซิมคือกันจ้ะ ครั้งแรกนะจ้ะพี่น้องที่มาเห็นงามจังสี่พี่น้องจ้ะ เบิ้งแมนเบิดเลยจ้ะ เบิ้ง ไอ้ดูโอ้ยขวนมาขวนมาขวนมา มาเอิ่นเนี่ยพ่อใหญ่ <laughs> โยโยโย ปาด อ่าอะไรนะ This is in uh, sweet อ่ะไอ้ชาวเออร์ลิตเติ้ลอ่ะ What name นะ ผักติ้วอ่ะ สุด งามงามเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไปพอใหญ่ลูกเดี๋ยวป้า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  มานำหาเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็คืออย่างนี้ โอ้ยติ๋มก็ได้ ทายให้เบิ่งได้จ้ะเด้อพี่น้อง สงสัย สงสัยอันนี้แห้งงาม โอ้ยติ๋มก็ได้ นี่พี่น้องน้ำลงพี่น้อง นี่พี่น้อง ไว้ สิจะพามาหา คือสิมีหอยหรอกพี่น้องจ้ะ เบิ่งเรือเพิ่นจ้ะ เบิ่งสาลาย พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวจิมเปิดก่อนเด้อวาย หมื่น อืม เดี๋ยวก่อน อุ้ย หอยจูบพี่น้อง แต่ตัวหน่อย พี่น้อง เออแปลก มองนี่บ่มีหอย มาเลี้ยงผูพี่น้องจ้ะ นี่พี่น้อง เป็นสาลายยังสิ แต่ก็จะเป็นอีกพันหนึ่งนี่พี่น้อง อันนี้เป็นพ่วง เออแปลกพี่น้องเฮ้ย หอยกับบนหน่วยใหญ่มีอยู่จ้ะหอย แต่บนหน่วยใหญ่พี่น้อง หยาดมืน จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวติ๋มมือหนาติ๋มจะพามาตกปูเนาะพี่น้องเนาะ ไปหา ไปหาเหยื่อก่อนพี่น้องจ้ะบ่ได้ซื้อไก่มาพ่อใหญ่ซื้อหมูมาเนาะพี่น้องเนาะ อันติ๋มเห็นได้หลายคลิปหรือหลายหลายช่องเนาะพี่น้องเพิ่นจะเอาไก่เนาะล่อปูจังซี่นะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวติ๋มจะพามาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะจะย่าวไปติ๋มขอฝากช่อง Tim channel สบายสไตล์น้ำเนเด้อจ้าพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณเพื่อนใหม่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุก ทุกทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์จากพี่น้องโอเคจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ผมกับมัดเดี๋ยวละพี่น้อง <laughs> เว้นเกาะพี่น้องจ้า เนาะพี่น้อง แต่กระแจงอยู่จ้ะ อันนี้ อันนี้ยังมาเศร้าเลยจ้ะเด้อ มีครบจ้ะพี่น้องจ้ะ มีอันยังก็ มีกระดาษ แก้วกระดาษกินกาแฟ กินแล้วก็ไม่ต้องล้างจังสินะพี่น้องเมาง่ายๆอ๋อ นี่จ้ะ อันนี้ต้องล้างพี่น้องจ้ะมีหม้อมีเตาแก๊สมีครบจ้ะพี่น้อง ด้านนอกเลยจ้ะเด้อ รอ รอกาแฟพี่น้อง กินอาหารเช้า